อร่อยไหมคะป๊าป๊า อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเคค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
Super.
โอเคค่ะ
Nice.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พิมพ์พาเพื่อนๆออกมานอกบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้พิมพ์จะ ออกมาหาดื่มกาแฟตุรกีกันเป็นแบบกาแฟ original ของชาวตุรกีนะคะ เป็นกาแฟดำนะคะ เป็นกาแฟ รสชาติที่ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมเป็นแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ที่พิมพ์ชอบนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ จะออกมาดื่มกันนิดๆหน่อยๆเก็บคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ พอดื่มเสร็จเดี๋ยวเราก็จะสั่งซื้อที่เป็นแบบปั่นสดกลับบ้านไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์ติดค่อนข้างจะติดกาแฟตุรกีนะคะ ก็เลยจะมาเก็บภาพเพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ พิมพ์ให้เขาปั่นให้สดเลยนะคะ พี่เอชอบช็อกโกแลต ได้แล้วนะคะ กาแฟสดของพิมพ์ ฮะ Inside ได้มาแล้วนะคะทุกคนกาแฟนี้พิมพ์ติดมากาแฟตุรกียี่ห้อนี้ Name is darling เนี่ยค่ะ ปั่นสดๆร้อนๆเลย
Baby, they making first big one, same this. After
เนี่ยแหละ ค่ะแบรนด์นี้แหละค่ะ
not small inside, okay?
แล้วแบบปั่นแบบเนื้อละเอียดเนียนกิ๊บเลยนะคะ โอ้พี่น้องจ๋าชอบไปเสียบ้าง โอ้
Bucket small or not? Baba come already not.
สมองกัน อันนั้นได้กี่วัน แล้วก็เป็นพวก กาแฟตุรกีนี้ต้องกินคู่กับพวกช็อกโกแลตนะคะทุกคน เข้าทางพี่เอโรเลยค่ะ ชอบช็อกโกแลตนะคะทุกคน สำหรับคอกาแฟนะคะ แนะนำแบรนด์นี้นะคะทุกคน โอ้แบรนด์นี้นะคะ ชื่อเขา The name the link name is
Kahve dünyası yani
ดุนพิมพ์ออกเสียงไม่ได้
Coffee World.
Coffee
Bak, Coffee World.
อ่ะ name ตุรกี
In,
name
yeah, Kahve Dünyası English name Coffee World. Okay.
ยี่ห้อนี้ละพี่น้อง <laughs> แล้วพิมพ์ก็จะนั่งดื่มกันในร้านต่อนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพิมพ์หาซื้อช็อกโกแลตไปกินกับกาแฟนะคะทุกคน ยี่ห้อนี้แบบสุดสุดยอดเลยนะคะ อร่อย กาแฟเขาก็สดหอมอร่อย เที่ยวนี้แหละ ยี่ห้อนี้มันก็บรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ แต่อร่อยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวพวกพิมพ์จะซื้อแบบ คั่วสุกแล้วก็ปั่นเลยสดเลยนะคะ คลังช็อกโกแลต
Aa, aşkım.
ฮะ เนี่ยค่ะ คอกาแฟก็จะมานั่งดื่มชิวๆกันด้านนอกนะคะ แต่พิมพ์หนาวพิมพ์ขอนั่งด้านในดีกว่านะคะทุกคน นั่งคุยกันไปจีบกันไปนะคะ นี่เป็นบรรยากาศในร้านพิมพ์ดื่มด้านในนะคะทุกคน อุ่นดี ด้านนอกหนาวไม่ไหวนะคะ มาแล้วเด็กเสิร์ฟ <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun aşkım.
มาแล้วนะคะ กาแฟสดพร้อมช็อกโกแลต
Outside have table but
ได้แล้วนะคะ กาแฟ พิมพ์ค่อนข้างติดนะคะ ขนาด ดื่มวันละสามแก้วได้เลยนะคะ มันเป็นบางคนกินไม่ได้นะคะ มันขมนะคะ ทุกคน แต่พิมพ์ชอบ พิมพ์ชอบในกลิ่น พิมพ์หลงใหลในกลิ่นของกาแฟสด ของกาแฟดำตุรกีนะคะ อืม พร้อมช็อกโกแลต fresh ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องเป็นช็อกโกแลตเพราะว่ากาแฟ ตุรกีรสชาติค่อนข้างขมนะคะ บางคนก็กินไม่ได้เลยนะนะคะ สาวไทยบางคนก็ไม่ชอบนะคะ Strong <laughs> Stronger chocolate แล้วก็น้ำหนึ่งขวด
Why çok strong? Neden?
เป็นวันพักผ่อนสบายๆนะคะ แล้วก็พี่พิมพ์มาตั้งมุมนี้แล้วก็หน้าประตูเพื่อนๆจะได้แอบมองหนุ่มๆ ความขาวคมเข้มของหนุ่มๆตุรกีด้วยนะคะทุกคน ฉลาดเนาะ
Inside güzel.
อืม
Kafe güzel mi aşkım?
Strong a little bit.
<laughs> กำลังจะกิน เอาละค่ะทุกคนลากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยไหมคะป๊าป๊า อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเคค่ะ